สวัสดีครับ อือหือเปิดมาเกมแรกของวันก็ได้เป็นเลยนะโอ้พระเจ้าพาจริงเลย เยี่ยม ขออนุญาตเราติดนะครับ
เอาว่า
เอาว่า
โลนี่
เอาว่าทุบสารเลยแล้วกัน
เอาว่า
อย่าฆ่าเรา
เป็ดปะเนี่ย
อย่าฆ่าเรา เราเพิ่งมาเกมแรก อย่าฆ่าเรา เออพ่อบ้าน
เป็ด
ใครพูดอ่ะ
เป็ด
เฮ้ยทำอะไรกันตรงท่อเนี่ย อุ้ย ชื่อคนอย่างเยอะ เฮ้ย
ไปเละ โอ้
คนอย่างเยอะตรงท่อ
อย่าวิ่งตามกัน แล้วก็
เอาไงดีวะเนี่ย อื้อหือ ต้องหาเหยื่อรอบนอกก่อนอะเราอะ แต่เราจะไม่มีพยานที่อยู่นะ แต่ก็น่าเสีย น่าเสียมาก เออ หุย
มันมันมีคนขู่ฆ่าหนู
เฮ้ย เมื่อกี้ตัวเอ็นแม่งล็อก
มันมีคนฆ่าหนูในคราวที่แล้ว ผมว่ากดกระดิ่งกันตายก่อน ไม่เอาเดี๋ยวไม่รอดไม่เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหนูก็ได้ได้โดนยิงให้กี่นาทีแบบ
เอ็น เอ็น
โอ๊ยไม่
ตัวเอ็นอะ สีครีมอะ
เจ้าเจ้า
ครับครับ
โดนโหวตแหละ
เจ้าหนูเป็นชันสูตร
ว่าไง
เมื่อกี้ผมวิ่งมาทำไมคุณวิ่งเอาหน้ามาถูผมอย่างนั้นอะ
เจ้าเจ้าหนูเป็นชันสูตรยิงยิงยิงเจ้าหนูเลย
อ้าวผมก็เพิ่งทำ quest เสร็จผมก็ต้องออกมาปะ
เดี๋ยว
ไม่เห็นคุณยืนอยู่ในอาคารแล้วคุณก็เอาพอผมพอคุณเห็นผมคุณก็วิ่งเอาหน้ามา
ยิงเจ้าหนูเลยเจ้าหนูเป็นชันสูตร
ข้ามทุกคนข้าม
ซุกผมเลยเมื่อกี้
ไม่
ไม่ชนะ
แค่ผม
อ๋อ
ถ้าเกิดมันคิวได้อะ
เอ็นเหรอ
ระยะตรงนั้นมันก็คิวได้อยู่แล้วไงคิวได้
เอ็น
ผมหลอนนะเนี่ยบอกเลยโคตรจะ
ตั้งนานแล้ว
เอ็นแล้วเอ็นแล้ว
หลอนเลย โคตรจะหลอนเลย
ผมจะลองให้ความสามารถผมกับคุณไง
โอเค โอเค
ความสามารถผมอะ
เอ็นแล้วเอ็นแล้วเอ็นแล้ว
แต่ว่ามันกดกระดิ่งก่อนผมก็เลยยังไม่ได้ใช้
โอ้โห
โอ้โห
ยังไม่ได้ฆ่าผมเหรอ
ไม่ผมกำลังจะใบ้คุณนะ
อ้าว ตัวเอ็น ใบ้ผมงั้นเหรอ คุณไม่รู้เหรอว่าผมเป็นตัวใบ้นะคุณมาขู่ผมอย่างนี้ไม่ได้นะบ้าจริงเลยนะ โดโดได้เลยนะ นายเป็นโดโดใช่ไหมฉันจะไปหานาย I gonna find you
มิจิมิจิกุ้ง
อะไร
มิจิกุ้ง
ว่า
โลอะไร
ฮะ ไม่เอาไม่บอกนายจะยิงเราอย่าฆ่าเรา
เป็นเป็นโลอะไร พี่อุ้ม พี่อุ้ม
เขาไล่ถามโลคนไปทั่วเลย เขาจะฆ่าปะเนี่ย
แต่เราก็
ไม่ต้องมาหาผม
โนบิจิ ทำไมทำแบบนั้นนะ ฉันเป็นนักสืบยังไงล่ะ
อุ้ย นักสืบ
ใครนะ
เฮ้ยยังเอาเรื่อง
หัวแดงเถือกเลย เดินผ่านมาแล้วหัวแดงเถือกเลย
ใครอ่ะพี่
อ้าวงั้นโหวตตัวประกอบเลยโหวตตัวประกอบเลย
สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน
โหวตตัวประกอบเลยโหวตตัวประกอบ
เอา
ใช่
เป็ดไม่ใช่มันจะกด report ศพก่อนที่อาหารจะรู้ตัว
ใช่
รีบบทรีบบทผมโดนยิง สีน้ำเงิน
เออแป๊บแป๊บแป๊บ
เหลือ
คุณยิงตัวเองได้ยังไงอ่ะ
ตัวประกอบคน คนฆ่าแคนาเดียนปะ
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย
มันมีศพแล้วผมไปส่องสีน้ำเงินแล้วมันขึ้นแดงอ่ะ
เยี่ยม
แล้วเขาก็เดินผ่านมาศพเขาเดินผ่านศพอ่ะเอาง่ายๆ
อ๋อ โอเคค่ะงั้นฉันเชื่อ
ไม่คุณสีเขียวคุณยิงตัวเองไม่ได้ คุณไม่ใช่นักสืบ
เฮ้ยเฮ้ย
ยิงคนเดียวทำไมแล้วสีน้ำเงิน
เฮ้ย
โอ้โห
เขาฆ่า
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เขา
ลุ้นยิ่งหายเลย โอ้โหเฮ้ยแม่งไม่เนียนตรงไหนก่อน <laughs> เสือกซวยเดินมาเจอนักสืบบ้าจริง เอ้า ทำไมทำ quest ไม่ได้เหรอ เอ้า เดี๋ยวนี้มันไม่สามารถทำ quest ได้เหรออ๋ออยู่นี่โอ้โห ไม่ได้จริง เฮ้ยได้อยู่ก็ได้อยู่นี่หว่า เราจะมาเป็นผีเกาะทุยก่อวินาศกรรมกันนะครับ แล้วเราก็จะโบยความผิดให้ใครสักคนหนึ่ง ช่างเทคนิคอยู่ปะ ต้องไปดูช่างเทคนิค ช่างเทคนิค <coughs> ไม่ทันจะได้ทำอะไรเลย
อันแน่เจ้าหนู อันแน่เจ้าหนู ตบอยู่ตรงถนนเลย
อย่าง
เจ้าหนูป่าและเจ้าหนูรีบวิ่งลงไปเลย
อ้าวนี่ไงไม่ต้องไม่ต้องให้สีดำไปปาดเลย
S S X
เมื่อกี้ผมก็เห็นนะไม่รู้ใคร
ครับ
เอา
ก็รู้ค่ะ
แบนเราเราเชื่อคนง่าย
แล้วเจ้าหนูเดินผ่านใครบ้าง
เขาเป็นโดโด้หรือเปล่า เขาเป็นโดโด้หรือเปล่าเจ้าหนูอะ
โดโดปาดไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ก็แบบเขายืนประสบอย่างเงี้ย
ไม่หนูไม่ได้ปาด
อ๋อลงมาพอดีเหรอแบบ
ไม่ได้ปาด
เจอเห็นคนปาดแต่เป็นโดโด้เหรอ
เฮ้ยเหลือเหี่ยว
ไม่เหลือเป็นสคริปต์
ไม่เกี่ยว
ไม่เป็นสีกันค่ะเราเป็นแคนาเดียนบอกไว้นาน
จบแล้วปะ เฮ้ยยังเหลือ
หนูทำไมฆ่าพี่อีกแล้ว
ไม่อันนี้ไม่มีอะไรหนูแบบอยากอยากอยากปาดเฉยๆหมันไส้ มีแดงซะด้วย
โอ้ ตายพี่มีปืนนะพี่จะยิง
<sighs>
ไม่เงือเมื่อกี้อะคือแบบว่าเราพยายามวิ่งไปปิดปากเขาแล้วเว้ยแล้ววิ่งไปปิดปากไม่ทัน
และ
โคตรจะซวย
แล้วเราก็หา
เอ้า จะทำ quest ทำไมวะเนี่ยปีแรงนี่หว่าไม่ต้องทำ quest
จนเจอเอาแล้วทำไมผีไม่ทำ quest ล่ะผี
ไม่ทำไม่ทำไม่ทำไม่
โอ้ ผีเป็นอะทำไมไม่ทำ quest
ไม่ทำเพิ่งไปทำไอ้นี่มาไงเพิ่งไปทำไอ้ก่อหมอกมาไง
โอ้โห
ปาดต่อหน้าเลยเกินไปโนบิจิ
แย่
โถ่เอ้ยก็ไม่รู้อ่ะโถ่เอ้ยช่างเทคนิคอยู่นี่วะเอาวะ
อุตส่าห์ถามอุตส่าห์ถามแล้วว่าจะร่วมมือกัน ถามแล้วว่าเป็นโลอะไร
ดูขังด้วยนี่แน่
โรตีมัตตบะ
กลับไปกินแล้วแต่แบบไม่ให้ความร่วมมือก็เออบวชดีกว่า
ตามเราก็หา
ผมเป็นโรตีมัตตบะ
กัน
เอาผมจะไปรู้เหรอคิดว่าคุณเป็นนายอำเภอก็ได้ไงใช่ไหมล่ะ
จนเจอ
ไม่ถ้าเป็นนั้นผมยิงไปแล้วผมยิงเจ้าหนูไปแล้ว
เหรอ ผมไม่รู้ไง
ทำไมทำงี้ล่ะพี่ตัวประกอบ
ผมยิงตั้งแต่ตาแรกแล้ว
ทำไมทำงี้อ่ะพี่แม่งโอ้แย่อ่ะ
หนูอะไรค่ะ
<laughs> เหลือมืออาชีพอีกหนึ่งนะครับ ลีพิราบครับ
ลิงพิเจียน
พี่เจียนห้องนี้ต้องมุดท่อไว้เนี่ย รอออกมาแค่ชัยชนะ
เราจะให้ข้อมูลเอง คือตอนแรกเราอยู่อ่าแถวธนาคารใช่ไหมเราเห็นสีฟ้ากำลังขึ้นไปตรงศาลแล้วคือเราก็เห็นสีฟ้าหายไปซึ่งอยู่ดีคนที่ชื่ออาหมวยก็อยู่ตรงนั้น แบบเรารู้ว่าแปลงร่างหรือเปล่า
โอ้โหเสียงมอไซค์
โอ้โห
โคตรดังอ่ะ
เฮ้ย โหรถแรงมากเลยนะ
<laughs>
แล้ว อันนี้คือเห็นใครแปลงร่างเป็นใครครับอาหมวยหรือสีฟ้าแปลงร่าง
อ่าน่าจะเป็นสีไม่น่าจะเป็นอาหมวยหรือเปล่าที่แปลงร่างมา
อ่า
ถ้าสีฟ้า
เดี๋ยวนั่นเราจริง
บอกได้ว่าฟ้าไม่ได้ขึ้นไปตรงศาลจริงอ่ะเพราะว่าน่าจะเป็นอาหมวยแหละ
ไม่นั่นเราจริง
อ๋อแสดงว่าแปลงร่างเป็นสีฟ้าแล้วค่อยขึ้นไป ใช่ไหมคุณอาหมวย
ใช่น่าจะใช่
อ๋อ
อาหมวยแก้ตัวเลยเดี๋ยวหมวย
เดี๋ยวเราดับไฟกับข้างล่าง
นี่หรือเปล่า
อ้าวถ้าบอกอยู่ศาล
หรือเป็นโดโด้
มืออาชีพนี่ก็สายหมอกเนี่ยนัวๆไป
ไม่เป็นไรละนัว แพ้ช่างมัน
บัว
อ้าวเรียบร้อยแพ้เลย
อ้าวแพ้เลย <coughs> เรียบร้อยครับ ผามผาม
กูมาแปลงร่างตอนไหนวะกูเป็นมืออาชีพ กูไปแปลงร่างตอนไหนวะ
<laughs> ไอ้เหี้ยอย่างมั่วเลย
กูไปแปลงร่างตอนไหนวะ
อย่างมั่วเลย
มืออาชีพ
มั่วจะถูกอ่ะ
นัว
โคตรเก่งไอ้เหี้ยมืออาชีพแปลงร่างได้เก่งเกิน
เก่งชิบหายเลย
อุ้ย
ไม่งงเลยไปแปลงร่างตอนไหนวะ
<laughs> เออโคตรปั่นเลย
เอ้ยแต่ว่าแต่ว่าผมผมก็เคยนะแบบแปลงร่างเป็นคนอื่นแต่ว่าคนอื่นยังเห็น
เอ้าไม่ใช่เหรอ